วันนี้นะครับ เราจะมาเปิดการ์ดโปเกมอนกันนะ ซึ่งตัวนี้ซื้อได้ในเซเว่นนะฮะ การ์ดหนึ่งฝั่งนะครับ จะประกอบด้วยการ์ด 5 ใบ อยู่ข้างในซอง 1 ซอง อย่างนี้ 1 แพ็คมี 2 ซอง เป็นรายการทั้งหมด 10 ใบ ลุ้น RR SR นะฮะ ตัว rare ใบมันจะระยิบระยับกว่าใบทั่วไปนะ ซึ่งวันนี้จะมีราคานะฮะ ใบละ 50 บาท 100 บาท 200 บาท
ไป ก็ปุ๋ยแผงไปกันอีกวัน
มาลุ้นซองแรกกันครับว่า จะออกการ์ดพิเศษนะฮะ ถ้าออกการ์ดพิเศษ 1 ซองนะ เราคุ้มค่านะ แต่ถ้าไม่มีการ์ดพิเศษ เราขาดทุนฮะ มาลุ้นไปพร้อมกัน ใบแรกนะฮะ วิบบัลล่า ถ้าขอบเป็นระยิบระยับ ข้างล่างจะขึ้นเป็นขอบก่อนนะ แต่ถ้าขอบแบบนี้คือขอบปกติคือการ์ดทั่วไป การ์ดที่ไม่มีราคานะ เคฟฟี่ เนมาชู อันนี้ครับ อันนี้กล่องเนี้ย แพ็คเนี้ยเราคุ้มแล้วฮะ จะมีการระยิบระยับออกนี้นะ ก็ถือว่าเราคุ้มแล้ว อันนี้เป็นแค่ R นะ เป็นแรธรรมดา ซึ่งไม่หายากมาก ก็มีราคาอยู่ ใบมันจะระยิบระยับกว่าเขานะ ซึ่งแตกต่างจากใบธรรมดา จะไม่มีพิเศษอะไร โอเคฮะ เราไปเปิดแพ็ค2กันต่อนะ แพ็คแรกได้ไปแล้ว แพ็คที่2อาจจะไม่มีก็ได้ฮะ แต่เรามาลุ้นกัน แต่ถ้าเราโชคดี มันก็จะมี ปกติแพ็คที่มาคู่กันอย่างนี้คือ จะออกซองไหนซองหนึ่ง โชคดีก็ได้2ซอง โอโดริโดริ นักลา ธามะ ธามะ การ์ดธรรมดานะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปกันต่อ แพ็คที่ 2 นะฮะ วันนี้เราจะเปิดทั้งหมด 4 แพ็ค นี่แพ็คที่ 2 นะฮะ แพ็คที่ 2 เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ นี่เป็นตัวพิเศษนะ ตัวคือเขาจะแถมมาให้ทุกซองนะ เรามาลุ้นข้างใน ส่วนใหญ่ถ้าเจอตัวมีราคาก็จะไม่ขายนะ ค่อนข้างจะหายาก เก็บสะสมดีกว่า แคปไซจิ โอโดริ ลิโดริ อันจิระ อ๋อ นี่เป็นตัวธรรมดา จดหมายรบกวนนะฮะ ไม่มีฮะ ซองนี้ยังไม่ออก แสดงว่าอาจจะอยู่อีกซองหนึ่ง หรืออาจจะไม่มีก็ได้ อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะ ดวงดีก็ได้ ดวงไม่ดีก็ไม่ได้ ส่วนใครที่เป็นนักสะสมนะฮะ ในเซเว่นมีขายแล้วนะฮะ แต่ไม่ได้เป็นขายทุกสาขานะ บางสาขา สาขาเล็กๆ เขาก็ไม่ค่อยวางขายเท่าไหร่ ตัวนี้ซื้อมาจากสาขาลำปางนะฮะ คาคุเรียน ไคฟุไล โอมาโซ โอเค ระยิบระยับฮะ แต่น่าจะเป็น R ธรรมดา เป็นแรธรรมดานะ โอ้ เดดคาน ไม่มีละ ได้ตัวซ้ำนะ ถ้าเป็น R ธรรมดาจะ ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ใบละ10 บาท 20 บาท แต่ถ้าเป็นพวกปิกาจูพวกตัวดังๆก็จะมีราคาขึ้นมาอีกนิด นี่แพ็คที่3นะฮะ ลุ้นแพ็คที่3ครับ มีตัวแถมหน้าซองนะฮะ แถมทุกซอง คิงคอน เดี๋ยวข้าวสวยเอา เอลิคิเทล มาริว เอานี่ไม่มีฮะ ธรรมดา ไม่มีครับไม่มี แพ็คนี้ไม่มี เหลืออีกซองนะฮะให้ลุ้น อาจจะอยู่ซองนี้ก็ได้ ตัว R ไม่ค่อยสวยนะฮะ ต้อง RR 2ตัว Double R Double Rare จะสวยกว่า ตัว R ธรรมดา เรามาตามหาปิกาจูกันนะฮะแต่ไม่รู้จะเจอด้วย ทักโกะ บาโอกี ชิมามา ไม่มีฮะเจ๊งฮะ ซองนี้เจ๊ง ไม่มีทั้งสองซองเลย แพ็คนี้เจ๊ง ต่อไปเป็นแพ็คที่4นะฮะแพ็คสุดท้ายแล้ว จะรวยหรือจะเจ๊งฮะ แพ็คสุดท้ายที่4แพ็คสุดท้ายแล้ว อันนี้ตัวแถมนะ ลุ้นกันฮะ ตัวสวยๆ ดีๆ ออกหน่อย เราจะเอาข้างหลังมาก่อนนะ นี่ และค่อย โอวาลุน เอเดชาร์ด โอ้โห จะมีหรือเปล่า มักเกี่ยว ตัวนี้ออกไม่ค่อยมีตัวสวยออกนะ นั่นผมว่าแหละ ตัวซ้ำด้วย โอ้โห เจ๊งอะ ซองนี้ต้องปิกาจูอย่างเดียวฮะ ปิกาจูไม่ออกก็เจ๊ง ซิมโบลา คิวคอน นามาเล นามาเฟโล โอเค ธรรมดาอีกแล้วมั้ง เพื่อนๆเห็นไหมฮะ R ธรรมดา ตรงนี้ฮะ ถ้าตัว R ธรรมดาคือแรธรรมดา แรธรรมดา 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 ตัวขอบๆนะจะเป็นสะท้อนแสง แต่ข้างในจะธรรมดา ถ้าเป็นตัว R สองตัว ตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัว R สองตัว ข้างในเขาจะสะท้อนแสงด้วย โอเคฮะ วันนี้เรามาเปิดให้ดูกัน 4 แพ็คนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มเติมนะฮะ รอติดตามกันครับ